สวัสดีค่ะ บ่ได้พ้อกันโดนเลยค่ะ <laughs> ช่วงนี้บ่ค่อยว่างปานใดนะคะบ่ค่อยได้อัดคลิปลงปานใดยังคิดฮอดกันบ่ <coughs> I love you เนี่ย <laughs> โอ้ย มื้อนี้ว่างนะคะ บ่ได้ขายของ ว่างว่างเลยค่ะ เลยสิ มาฝากเพลงหนึ่งให้นะคะ มาพร้อมกับไอ้นี่นะคะจำกันได้บ่เคยปล่อยไปคลิปหนึ่งนะคะ แก้ว หรือกระป๋องอะล่ะ <laughs> แล้วแต่สิเอิ้นเนี่ย <laughs> โอ้ยเว้าบ่ออกเสียงก็บ่มีเลยค่ะแต่ว่ามันว่างนะคะมื้อนี้มันว่างกันเลย หาแนวเฮ็ดเนี่ย <laughs> เสียงเซ็กซี่นะคะมื้อนี้มากับความเซ็กซี่นิดนึงนะคะเซ็กซี่นิดหนึ่งนะคะ เป็นหวัดเนี่ย <coughs> มื้อแลงรู้สึกว่าจะมีหญิงลีศรีจุมพลนะคะทำการแสดงอยู่ในตัวอำเภอนะคะว่าสิไปเซิร์ฟๆนะคะจักหน่อยหนึ่งนะคะก่อนจะไป เซิร์ฟๆกะมาฟังเสียงของ ก่อนจะไปเซิร์ฟๆหญิงลีนี่ค่ะมาฟังเสียงของ Tudsanee ศรีดาสมุทรก่อนนะคะ <laughs> เดี๋ยว <laughs> บ่ได้เคาะดนนะคะเดี๋ยวลองมาเคาะแก้วให้ฟังอีกจักรอบหนึ่งนะคะ ฝีมือตกไปหลายนะคะ บ่แม่นตกไปหลายแล้วมันบ่เคยดีเลยนะคะ <laughs> เอาเป็นว่า เอาฟังที่เขากำลังฮิตๆกันอยู่ตอนนี้ก็แล้วกันนะคะขอใจเธอแลกเบอร์โทรนะคะ เดี๋ยวออกตัวก่อนนะคะอาจจะผิดพลาดบ้างเล็กน้อยโอ๊ะบ่เล็กน้อยล่ะอาจจะเยอะเติบนะคะ ขอโทษไว้นำตรงนี้นะคะก่อนจะฟังขอเสียงปรบมือแน่นะคะตบมือให้หน่อยตบมือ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  <laughs> นะคะเดี๋ยวลองฟังเบิ่งนะคะ <coughs> ประมาทข้อก่อนหน่อยหนึ่งเนี่ย <coughs> แวบเดียวแค่ดู ก็ทำให้รู้ว่าเธอน่ะโดนหัวใจ อยากบอกเหลือเกินว่าเธอน่ารักแค่ไหน จริตมากไปกว่ามันไม่ดีไม่งาม ก็เลยเก๊กฟอร์มทำเป็นอ้อมค้อมทำเป็นว่าดูเฉยเมย จนเธอมาขอเบอร์โทรเข้าทางเลย อยากบอกจังเลยถึงบ้านให้รีบโทรหา เบอร์โทรอื่นจะด ยินเสียงรอสายแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจให้เก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอ แลกเบอร์โทร โอ้โอ้โอ้ <laughs> จบแล้วเนี่ยเอาส่ำนี้ละเดี๋ยวพ้อกันข้างลำโพงหญิงลีนะคะบ๊ายบาย กดไลค์นำเด้อผู้ใดบ่กดผู้นั้นเป็นหนอนนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย